สวัสดีค่ะวันนี้มาฟังเรื่องราวของแม่ติ๊กช่างเย็บผ้าด้วยกันค่ะ แม่ติ๊กช่างเย็บผ้า เด็กหญิงติ๊กแห่งบ้านนา ณ หมู่บ้านเล็กๆในต่างจังหวัดมีเด็กหญิงชื่อ ติ๊ก อาศัยอยู่กับพ่อแม่ของเธอติ๊กเป็นเด็กขยันและมีพรสวรรค์ด้านงานฝีมือ เธอมักช่วยแม่เย็บเสื้อผ้าซ่อมแซมผ้าห่มและปักลวดลายบนผ้าเช็ดหน้าเสมอแม้ครอบครัวของเธอจะไม่ได้ร่ำรวย แต่เธอก็เติบโตมาอย่างมีความสุขวันเวลาผ่านไปติ๊กเริ่มมองเห็นว่าโอกาสในหมู่บ้านมีจำกัด และหากเธอต้องการสร้างชีวิตที่ดีกว่าเธอคงต้องออกไปตามหาฝันในเมืองใหญ่ สู่เมืองกรุง เมื่ออายุครบ สิบแปด ปีติ๊กตัดสินใจเดินทางเข้าสู่กรุงเทพพร้อมเงินก้อนเล็กๆที่แม่มอบให้ก่อนออกเดินทาง เธอเริ่มต้นชีวิตในเมืองโดยทำงานเป็นพนักงานร้านอาหารต้องตื่นแต่เช้าและทำงานจนดึก ติ๊กพบว่าชีวิตในกรุงเทพไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดแต่เธอไม่เคยยอมแพ้วันหนึ่งเธอได้รับโอกาสทำงานเป็นผู้ช่วยช่างเย็บผ้าในโรงงานเสื้อผ้า งานนี้แม้จะหนักแต่เธอรู้สึกว่าตัวเองได้กลับมาอยู่กับสิ่งที่เธอรัก การพบเจอที่เปลี่ยนชีวิต ระหว่างที่ทำงานในโรงงานติ๊กได้พบกับชายหนุ่มชื่อ เท่าแก่ ซึ่งเป็นคนใจดีและมีน้ำใจเขามักช่วยเหลือเธอเวลามีปัญหา ทั้งคู่เริ่มสนิทกันและไม่นานก็ตกหลุมรักกันวันหนึ่งเท่าแก่ขอเธอแต่งงาน ติ๊กตอบตกลงด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุขเธอรู้ว่าในเมืองใหญ่นี้เธอไม่ได้อยู่เพียงลำพังอีกต่อไป เส้นทางใหม่ของแม่ติ๊ก หลังแต่งงานเท่าแก่สนับสนุนให้ติ๊กทำในสิ่งที่เธอรักติ๊กจึงตัดสินใจเปิดร้านเย็บผ้าเล็กๆในชุมชนเธอรับซ่อมเสื้อผ้าและตัดเย็บชุดให้ลูกค้างานของเธอค่อยๆเป็นที่รู้จักเพราะความประณีตและความใส่ใจ ลูกค้าหลายคนชื่นชอบในฝีมือของเธอและร้านของแม่ติ๊กก็เริ่มมีลูกค้าประจำมากขึ้น หญิงสาวกับผ้าพันคอเก่า วันหนึ่งหญิงสาววัยกลางคนคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านของแม่ติ๊กเธอถือผ้าพันคอเก่าๆผืนหนึ่งไว้แน่บอกสีหน้าของเธอดูเศร้าสร้อยดวงตาแดงก่ำราวกับเพิ่งร้องไห้มา แม่ติ๊กมองเธออย่างเห็นใจก่อนที่หญิงสาวจะยื่นผ้าพันคอให้พร้อมกับพูดด้วยเสียงสั่นเครือว่าคุณช่วยซ่อมผืนนี้ให้ฉันได้ไหมคะ เรื่องราวที่ถูกเล่าผ่านผ้าพันคอ แม่ติ๊กรับผ้าพันคอมาดูเห็นว่ามันเป็นผ้าสีอ่อนที่ผ่านการใช้งานมานานจนเนื้อผ้าเริ่มเปื่อยมีรอยขาดตรงกลางราวกับถูกเกี่ยวโดยของมีคม หญิงสาวเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าผ้าพันคอผืนนี้เป็นของแม่เธอที่จากไปหลายปีแล้วแม่ของเธอเคยใช้มันทุกวัน และตอนเด็กเธอเคยนอนหนุนผ้าผืนนี้เสมอเมื่อแม่จากไปมันกลายเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เธอรู้สึกว่าแม่ยังอยู่ใกล้ ฮ่าฮ่า เย็บด้วยหัวใจ แม่ติ๊กมองหญิงสาวอย่างเข้าใจ เธอรู้ดีว่าของบางชิ้นไม่ได้มีค่าแค่เพราะราคา แต่เพราะความทรงจำที่ผูกพันอยู่ในนั้นแม่ติ๊กหยิบเข็มและด้ายขึ้นมา เธอเลือกได้สีที่ใกล้เคียงที่สุดกับเนื้อผ้าค่อยๆสอดเข็มเข้าไปในเนื้อผ้าอย่างระมัดระวัง ทุกครั้งที่เธอเย็บเธอรู้สึกเหมือนกำลังเย็บร้อยหัวใจของหญิงสาวให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง ความหมายของการซ่อมแซม ระหว่างที่เย็บผ้าแม่ติ๊กคิดถึงตัวเอง เธอเองก็เคยเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆที่ต้องจากบ้านมาไกล เธอเคยรู้สึกโดดเดี่ยวเคยต้องใช้ชีวิตด้วยตัวเอง แต่เมื่อเวลาผ่านไปเธอก็ได้พบคนที่ช่วยเติมเต็มชีวิตของเธอ เธอเริ่มเข้าใจว่าชีวิตก็เหมือนผืนผ้าแม้จะมีรอยขาดบ้าง แต่หากได้รับการเย็บซ่อมมันก็สามารถกลับมาสวยงามได้อีกครั้ง ของขวัญแห่งความทรงจำ หลังจากใช้เวลาอยู่นานในที่สุดแม่ติ๊กก็ซ่อมผ้าพันคอเสร็จเรียบร้อย เธอส่งมันคืนให้หญิงสาวหญิงสาวรับไปด้วยมือที่สั่นเทา เมื่อเห็นว่ารอยขาดหายไปเธอก็ยิ้มทั้งน้ำตาก่อนจะกระซิบเบาๆ ว่า ขอบคุณนะครับมันเหมือนเดิมเลย เธอกอดผ้าพันคอแน่นราวกับกำลังกอดแม่ของเธอเอง แม่ติ๊กยิ้มอ่อนโยนเธอไม่ได้พูดอะไรแต่ในใจรู้สึกเต็มไปด้วยความอิ่มเอม เส้นด้ายแห่งชีวิต หลังจากหญิงสาวจากไปแม่ติ๊กนั่งมองเข็มและด้ายในมือของเธอเธอเข้าใจว่าหน้าที่ของเธอไม่ใช่แค่ช่างเย็บผ้า แต่เป็นผู้ที่ช่วยรักษาความทรงจำของผู้คนเธอไม่ได้แค่ซ่อมเสื้อผ้า แต่เธอกำลังเย็บร้อยความรู้สึกของผู้คนให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม เธอยิ้มให้ตัวเองก่อนจะก้มลงหยิบผืนผ้าชิ้นต่อไปขึ้นมาเพราะเธอรู้ดีว่า ในวันพรุ่งนี้จะต้องมีใครบางคนเดินเข้ามาให้เธอช่วยเย็บหัวใจอีกครั้ง บางครั้งการเย็บผ้าไม่ได้เป็นเพียงแค่การซ่อมแซมเสื้อผ้าเก่าๆ แต่คือการเย็บร้อยหัวใจและความทรงจำของใครบางคนให้กลับมาอบอุ่นอีกครั้ง แม่ติ๊กอาจเป็นเพียงช่างเย็บผ้าธรรมดาแต่สิ่งที่เธอทำกลับมีค่ามากกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด เพราะเธอไม่ได้แค่ซ่อมผ้าแต่เธอช่วยซ่อมความรู้สึกของผู้คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเธอ ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวสุดประทับใจครั้งหน้า สวัสดีค่ะ